ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon 5 อีกแล้วนะ หลังจากที่คลิปก่อนๆหน้านี้ผมเคยแต่งเจ้า Koenigsegg Agera ไป หลายๆคนก็เรียกร้องอยากจะเห็นเจ้า Agera ตัว RS กันบ้างเนาะซึ่งวันนี้ผมก็จัดเอาเจ้าคันนี้มาแต่งให้ดูนะกับเจ้า Koenigsegg Agera RS ซึ่งคันนี้เอาจริงมันก็หน้าตาจะคล้ายกับ Agera ตัวธรรมดาเลยจะแตกต่างในเรื่องของพวกชุด part ต่างๆเห็นไหมพวกชุด part ต่างๆที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยพวกสปอยเลอร์พวก splitter canard ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่ามีความอลังการกว่าตัว Agera ธรรมดาเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของความแรงนะครับทั้งในเกมแล้วก็ในชีวิตจริงเลยตัว RS เนี่ยจะแรงกว่าตัวธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วนะในชีวิตจริงเนี่ยคือเจ้าตัว RS เนี่ยเคยไปทำสถิติโลกด้วยนะเคยวิ่งทำสถิติโลกรถที่เร็วที่สุดในโลกด้วยแต่ว่าถึงปัจจุบันมันจะไม่ใช่คันนี้แล้วนะปัจจุบันจะมีรถคันอื่นมาถือครองสถิตินี้ไปแล้วนะก็คือเจ้า Bugatti Chiron เนาะแต่ถึงยังไงคันนี้มันก็เคยเป็นรถที่แรงที่สุดในโลกอยู่ระยะหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ผมก็มองว่ามันก็โคตรแรงอยู่ดีเอาเป็นว่าเราไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่า มาเริ่มแต่งกันเลยเนาะ เริ่มจากที่เมนู design paint ก่อนแล้วกันผมจะมาแต่งในเรื่องของสีก่อนซึ่งเอาจริงผมก็มาส่องๆดูแล้วนะสีคันนี้เนี่ยใน community ไม่ค่อยมีคนทำถูกใจผมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมจะมาแต่งสีเองซึ่งสีในเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะสำหรับเจ้า Agera RS นะครับเนี่ยถ้าผมลองเปลี่ยนสีดูจะสังเกตเห็นอะไรไหมครับบนตัวสีรถ จะสังเกตว่า เส้นสีขาวบนตัวรถเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนนะคือทำยังไงผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนเส้นสีขาวเนี่ยเป็นสีอื่นได้เลยมันจะเป็นสีขาวอยู่อย่างนั้น ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยเจ้าของรถสามารถ config สีตรงนี้ได้นะพวกสีเส้นบนตัวรถเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ที่ผมเคยเห็นก็จะเป็นสีทองสีส้มอะไรเงี้ยสีแดงนะครับแล้วก็ตัดบนสีรถที่มันสีดำเงี้ยมันโคตรสวยเลยคือถ้าในเกมมันทำให้สามารถเปลี่ยนสีเส้นตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะโคตรดีเลยแต่ว่าในเกมมันทำไม่ได้นะในเกมมันล็อกเป็นสีขาวไปเลยสำหรับสีเส้นบนตัวรถนะครับไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีรถอะไรเนี่ยเห็นไหมเส้นสีขาวบนตัวรถก็อยู่อย่างนั้นนะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนิดนึงนะเวลาแต่งสีอะไรมันก็อาจจะดูขัดๆนิดนึงนะมันจะมีสีขาวติดอยู่โอเคเอาเป็นว่าผมจะแต่งเป็นสีอะไรดีอะคือสีรถเนี่ยมันสามารถแต่งแยกเป็น2ส่วนได้นะส่วนแรกก็คือสีของตัวรถตรงนี้ นะครับส่วนที่2ก็คือจะเป็นสีของส่วนตรงกลางนี่ตรงนี้นะ เท่าที่ผมดูเนี่ยผมว่าตรงกลางเดิมๆมามันจะเป็นสีดำคาร์บอนนะเป็นลายคาร์บอนด้วย ผมว่าสีตรงกลางเนี่ยโอเคแล้วจะแต่งแค่ สีตัวรถอย่างเดียวพอ ซึ่งสีตัวรถเนี่ยลองดูเป็นสีพิเศษตรงนี้นี่ เอาเป็นลองเป็นสีแนว two-tone บ้างดีกว่านี่สี two-tone แบบเงานะ แต่ผมว่าสีนี้อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ลองปรับจูนสีอีกทีแล้วกันเอาเป็นสีประมาณไหนดีเดี๋ยวขอเล่นๆดูหน่อยนะว่าจะเอาเป็นสีประมาณไหน อุ้ยสีน้ำเงินแบบนี้ก็สวยนะน้ำเงินเข้มจัดเลยแต่อันนี้ผมว่ามันน่าจะดูน้ำเงินเกินไปนะ ผมอยากได้แบบ two-tone นิดนึงอะประมาณไหนดีน้ำเงินม่วงไหม ลองดู น้ำเงินออกม่วงๆหน่อย ม่วงๆกับชมพูเลยเฮ้ยแบบนี้ก็สวยนะ น้ำมน น้ำเงินผสมสีม่วงแบบว่าเกือบจะชมพูเลยแบบนี้ก็โอเคนะผมว่าเฮ้ยผมว่าแบบนี้ใช้ได้ว่ะ ผมชอบนะเอาสีนี้แล้วกัน ใส่ไปแล้วก็สีของส่วนอื่นๆเนี่ยผมว่าไม่เปลี่ยนดีกว่าไหม มันสามารถเป็นสีฝากระโปรงได้ด้วยนะถ้าผมลองใส่เป็นสีคาร์บอนดูมันจะเป็นไงเป็นฝาคาร์บอนมันน่าจะดูแปลกๆอยู่นี่ดิบๆเลย <laughs> นะครับผม ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะสีกระจกข้างเปลี่ยนไม่ได้เนาะสีสปอยเลอร์หลังเปลี่ยนไม่ได้ สีล้อผมยังไม่เปลี่ยนแล้วกันนะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปแต่งชิ้นส่วนอื่นๆก่อนแล้วค่อยกลับมาเมนูสีรถแล้วกันเผื่อจะเปลี่ยนอะไรอีกที นะครับแต่งเป็นประมาณนี้ไปก่อนสำหรับสีรถนะ ผมว่าสีสวยเลยประมาณนี้นะสีน้ำเงินม่วงนะแล้วก็ ตัวสีค่อนข้างเงาเลย แล้วก็กลับมาที่เมนู Upgrade and Tuning นะครับ Custom Upgrade มาเรามาแต่งชุด part ต่างๆกันดีกว่านะ มาที่เรื่องของเมนูนี้ก่อนเนาะระบบขับเคลื่อนเดิมๆมาคันนี้จะเป็นขับ2นะเราสามารถเปลี่ยนเป็นขับ4ได้เนาะแต่ว่า top speed น่าจะลดลงไปเพิ่มแรงต้นแทนซึ่งคันนี้ผมจะเอาไว้เน้น top speed แล้วกันเพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็นขับ2นะขับหลังเดิมๆไว้จะไม่เปลี่ยนเป็นขับ4นะครับผม แล้วก็เรื่องของตัวเครื่องยนต์นะคันนี้แต่งอะไรในเครื่องยนต์เพิ่มไม่ได้เลยนอกจากเทอร์โบนะ เดิมๆมาคันนี้เนี่ยมันจะเป็น V8 พร้อมกับ twin turbo มาอยู่แล้วนะแต่เราสามารถใส่เทอร์โบ with anti lag ได้นะ ก็จะมีไฟพุ่งๆแบบนี้ แต่ส่วนตัวสำหรับคันนี้ผมอยากจะให้มันไม่มีไฟพุ่งเท่าไหร่อยากจะขับเงียบๆมากกว่าสำหรับคันนี้นะแรงเงียบๆดีกว่าเพราะฉะนั้นผมจะไม่เปลี่ยนแล้วกันใส่เป็นเดิมๆไว้นะสำหรับเทอร์โบ แล้วก็เรื่องของตัว Platform and Handling เนี่ยอันนี้ช่วงล่างก็จะมีให้เลือกระหว่าง Rally แล้วก็ Drift เนาะ ซึ่งผมว่าเดิมๆน่าจะโอเคอยู่แล้วล่ะนะมันน่าจะเซตมาสำหรับ ไว้ซิ่งความเร็วสูงๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่เปลี่ยนแล้วกันใส่เดิมๆไว้แล้วก็อันนี้เป็น roll cage ด้านในนะคันนี้ผมก็ไม่ใส่แล้วกันนะผมว่าใส่แล้วจะดูเป็นรถซิ่งเกินไปมันจะดูไม่ค่อยสปอร์ตไม่ค่อยหรูเท่าไหร่ถึงใส่แล้ว status มันจะเพิ่มขึ้นแหละแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นนิดเดียวมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะผมว่าไม่ใส่ดีกว่าสวยกว่า เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปแล้วก็เรื่องของ weight reduction อันนี้เราก็ทำการไล่เบาสุดเลยแล้วกันนะแต่ว่าเรื่องของอัตราเร่งจะลดลงนิดนึงนะไม่เป็นไร โอเค เป็นประมาณนี้แล้วก็เรื่องของ ตัวยางนะครับคันนี้ผมจะใส่เป็น ยาง slick เลย ตัวรถนี่อัพเป็นคลาส X แล้วนะครับจาก S2 เป็นคลาส X แล้วเรียบร้อย แล้วก็เรื่องของขนาดยางอันนี้ผมขยายดีไหมวะ รู้สึกว่ายางหน้าเนี่ยถ้าเราขยายเรื่องของอัตราเร่งจะลดลงนะแต่จะได้ handling เพิ่มขึ้นนะแต่ก็เพิ่มขึ้นไม่มากเท่าไหร่ ไม่ขยายแล้วกันยางหน้าข้ามไปแล้วก็ยางหลัง นี้ถ้าขยายนี่จะได้เรื่องอัตราเร่งเพิ่มขึ้นนะครับใส่ไป แล้วก็เรื่องของตัวล้อนะครับจริงๆตัวล้อเนี่ยผมมาส่องๆดูแล้วผมอยากจะได้เป็นล้อ center lock นะด้วยความที่รถเดิมๆคันนี้จะเป็นล้อ center lock เนาะ ล้อที่เป็นล้อ center lock ในเกมนี้มันก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่เนาะที่ผมใส่บ่อยๆจะเป็นล้อของ OZ แต่ว่าที่ผมไปเห็นอีกอันนึงที่น่าสนใจเหมือนกันก็จะเป็นล้อของทาง HRE นะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่มันเป็นล้อ center lock อยู่ไหนวะหาก่อน อยู่ไหนวะ นี่ล้อตัวนี้นะครับล้อ HRE RC 100 นะดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วน่าจะเป็นล้อ center lock นะสวยดีแล้วก็ดูเข้ากับเจ้า Koenigsegg Agera คันนี้มากๆเลยมันดูแบบเรียบหรูดูเข้ากับตัวรถมากเลยนะสำหรับล้อตัวนี้ใส่เป็นล้อตัวนี้ไปแล้วกันนะ HRE RC 100 โอเคแล้วก็เรื่องของตัวขนาดล้อนะครับผมขอขยายหน่อยแล้วกันนะจากขอบ 19 เป็นขอบ 20 เลยนะสำหรับล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังจากขอบ 20 เป็นขอบ 21 ประมาณนี้ขยายใหญ่นิดนึงให้ดูเต็มๆหน่อยแล้วก็เรื่องของฐานล้อ จะขยายเพิ่มดีไหม step หนึ่งดีไหมผมว่ามันจะดูล้นซุ้มเกินไป ผมว่าเดิมๆดีละไม่ขยายแล้วกันแล้วก็ฐานล้อหลังล่ะ ล้อหลังก็เหมือนกันผมไม่ขยายดีกว่าเดิมๆดีกว่า โอเคเป็นประมาณนี้สำหรับส่วนของตัวล้อนะครับผม รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะสำหรับของแต่งต่างๆคันนี้ด้วยความเป็น hypercar นะครับของแต่งในเกมก็อาจจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หลักๆแล้วจะแต่งเรื่องของตัวล้อแล้วก็ตัวสีรถมากกว่า โอเค install setup ไป แต่งแล้วเรียบร้อยก่อนออกไปซิ่งด้านนอกขอกดดูรอบๆตัวรถนิดนึง ว้าเฮ้ยโคตรสวยโคตรเฟี้ยว ตอนแรกผมว่าจะไปเปลี่ยนสีล้อนะ แต่ดูๆไปแล้วสีล้อสีนี้ก็โอเคนะสีล้อเดิมๆมันจะเป็นสีแบบสีเงินๆน่ะ เป็นสีดิบๆของตัวล้อเลยนะสีเงินๆซึ่งมันดูเข้ากับลายสีขาวบนตัวรถดีตัวเส้นสีขาวที่ผมบอกว่ามันเอาออกไม่ได้อะคือพอใส่ล้อตัวนี้ไปแล้วเนี่ยที่เป็นสีเงินเนี่ยมันช่วยเสริมสีขาวบนตัวรถให้มันดูดีขึ้นนะตอนแรกถ้าเป็นล้อสีดำแล้วมีเส้นสีขาวอยู่บนตัวรถเนี่ยผมว่ามันดูแปลกๆไปหน่อยแต่พอมาใส่ล้อที่มันเป็นสีเงินๆขาวๆแบบเนี้ยมันดูเสริมกับตัวลายนี่ดีอ่ะมันดูเข้ากันดีนะดูเฟี้ยวเลยนะสีประมาณนี้ดูเฟี้ยวเลย โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราออกไปซิ่งด้านนอกกันเลยดีกว่า มาออกมาด้านนอกนะครับโดนแดดด้านนอกนิดนึงโอ้โหโคตรเฟี้ยว เหมือนแสงตอนนี้มันจะไม่สว่างมากนะแสงด้านนอก ตัวรถอาจจะแบบออกสีมืดๆนิดนึง ว้าว โคตรแรง ว้าวเหินนิดนึงนี่ขนาดเราไม่ได้แต่งอะไรในตัวเครื่องเลยนะเพราะว่าแต่งไม่ได้ เดิมๆมามันก็แรงอยู่แล้ว ดูดิความแรง โอ้โหโคตรโหดโคตรโหด เฮ้ยสีสวยดีว่ะผมชอบสีนะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว นะขอเบิ้ลฟังเสียงหน่อย เสียงเทอร์โบค่อนข้างชัด เสียงโคตรโหดเสียง V8 นะ twin turbo โอเคเดี๋ยวเราไปลองทดสอบวิ่งในสนามกันดีกว่านะลองสนามไหนดีเฮ้ยรู้สึกจะมีสนามนี้นะมันยังขึ้น new อยู่เลยเดี๋ยวลองไปวิ่งกันสนามนี้เนาะ ซึ่งก็อยู่ห่างจากเราพอสมควรแหละแต่ว่าผมจะไม่ fast travel ไปแล้วกันนะผมจะขับไปแบบชิวๆเนาะระหว่างขับไปนี่ผมก็จะเงียบให้ฟังเสียงเครื่องกันชัดด้วยนะ โอเคไป โอเคถึงแล้วผมรู้สึกว่า ตัวรถตอนนี้มันจะดูสูงๆกว่านิดนึงว่ะก่อนเริ่มแข่งผมขอปรับความสูงตัวรถนิดนึงแล้วกันนะ อยากจะให้รถมันดูเตี้ยๆหน่อยผมจะมาที่เมนู สปริงแล้วกันนะ ผมจะปรับ ลดลงแบบว่าต่ำสุดเลยแล้วกัน ทั้งหน้าและหลังนะสปริงหน้าหลังเลย โอเคกด save ไป ตัวรถก็จะดูเตี้ยลงนะครับว้าวดูซิ่งมากขึ้นนี่ครับผมมาเริ่มแข่งกันเลยนะ แล้วก็เลือกเป็นรถของเรานะ Koenigsegg Agera RS นะโอ้โหโคตรสวยสีโคตรเฟี้ยวชอบสีตัวนี้มากเลยมาดูแรงม้าของรถนิดนึงนะแรงม้าของรถตอนนี้อยู่ที่ 1,341 แรงม้านะครับแล้วก็ torque อยู่ที่ 1,371 นิวตันเมตรนะครับน้ำหนักตัวอยู่ที่ 1,270 กิโลกรัมนะครับเรียกได้ว่าสมกับเป็น hypercar Spec ประมาณนี้โคตรแรงแน่นอนมาเริ่มแข่งกันเลย โอ้โหสีโคตรสวยผมชอบสีมากเลยว่ะ แล้วก็ดูล้อมันดูเข้ากับตัวรถดี เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย มาเริ่มแข่งกันมีบูกติด้วยนะ บูกติเวลอนลายตำรวจ เราเป็น Koenigsegg ครับผมโอ้โหชอบสีมากอ่ะ โอ้ชอบสีคันนี้มากเลยว่ะอย่างเฟี้ยว ไปครับผม จะออกตัวช้านิดนึงนะขับแค่2นะไม่ได้ขับ4ออกตัวช้านิดนึงแต่เราค่อยๆไล่ตามขึ้นไปได้ไปครับไปครับ ขับยากอยู่เหมือนกันนะ เบาเบรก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  เอ้ยโอ้โหทิมแลมโบเอา เดี๋ยวแล้วแลมโบ NPC มาติดอยู่ตรงนี้ผมขออนุญาตกดย้อนนิดนึง ไม่งั้นเราก็ติดไปด้วย ย้อนมาตรงนี้แล้วกัน โอเค ไปครับไปครับเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ไปติดรถ NPC โอ้โหทำเราไปไหนไม่ได้เลย หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ Speedtail ยังไงขอแซงหน่อย โอเคเรียบร้อยตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่7นะ รู้สึกสนามนี้จะค่อนข้างยากเลย แต่ละคันนี่เป็น hypercar แรงๆกันทั้งนั้น โอ้รู้สึกคันนี้จะเข้าโค้งลำบากอยู่เหมือนกัน โอ้เบรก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  รถมาติดกันอยู่ตรงนี้เต็มเลย หลบไปครับ ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่5แล้ว เหยียบมิดตามขึ้นไป ตามขึ้นไป เหยียบมิดเอ้ยเบรกเบรกเบรก โอเค โอเค ทะลุชนป้ายทะลุไปเลย ตามแซงขึ้นไปค่อยๆแซงขึ้นไปแบบใจเย็นๆเอ้ยโค้งโค้ง โอ้ด้านหน้าเป็น Bugatti Veyron Super Sport นะสีดำส้ม ตามขึ้นไปครับตามขึ้นไป ตอนนี้เราอยู่ที่2นะแซงคันเดียวเราก็ได้ที่1แล้ว โอ้แต่รู้สึกจะแรงเหลือเกินว่ะคันด้านหน้า Bugatti Veyron โอ้พุ่งไปนู่นแล้วอะโคตรแรงเบรกหน่อยเบรกหน่อย Bugatti เนี่ยมันขับ4ด้วยนะมันจะออกจากโค้งไวหน่อย เราขับ2นะ อาจจะออกจากโค้งได้ช้ากว่าหน่อย เสียเปรียบอยู่ โอ้ไม่ทันวันได้แค่ที่2มันเข้าเส้นไปแล้ว เรียบร้อยนะเข้าที่2ไปแต่ทรงรถเราอย่างเท่เลยว่ะ โอ้โหผมชอบสีรถมาก รู้สึกภูมิใจที่แต่งสีนี้ สีโคตรเฟี้ยว แต่ความแรงถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าจะขับยากนิดนึงเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรหรือรู้สึกว่ามันคุมยากนิดนึงนะสำหรับคันนี้ผมว่าคันนี้น่าจะเน้นทางตรงเน้น top speed มากกว่านะความรู้สึกผม มาเดี๋ยวไปสนามต่อไปกันดีกว่า ลองเป็นสนามประจำผมดีกว่าสนามด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม fast travel ไปเลย มาเจอสนามนี้ผมฝนตกชิบหายแล้วผมใส่ยาง slick มา จะรอดหรือเปล่า ไม่คิดว่าสนามนี้ฝนจะตกไง มาลองกันผมว่าปกติคันนี้ก็เข้าโค้งลำบากอยู่แล้วนะ มาเจอ ถนนเปียกแบบนี้อีก ไม่น่ารอดนะเรายาง slick ซะด้วยโอ๊ยทำไมคันนี้มาบังวะถอยไป หลบหน่อยครับ โอ้โหมาบังลายเราเมื่อกี้ โอ้โห ไปไปไปได้อยู่พอได้อยู่แต่ต้องเบรกเยอะนิดนึงในโค้ง ต้องใจเย็นเลยในโค้ง ไปครับ ดูดตูดไปดูดตูดวิดีโน่ไป รอจังหวะแซง ปื๊ดโค้งนี้เรียบร้อยแซงขึ้นไป เบาเบาเบาด้านหน้ารถอะไรไม่รู้นะของเซนโซเซ ยังไงเบรกเบรกเบรกต้องค่อยๆเลยว่ะต้องใจเย็นเลยแต่ละโค้ง ไม่งั้นแหกแน่นอน โคตรลื่นเบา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  โอเคเซนโซเซมากับ918เนี่ย ยังไงขอแซงหน่อยครับพี่ โอ้โห ขับลำบากมากรู้สึกเลยว่ารถลื่นโคตรๆเอ้ย ทักหน่อยแล้วกันไล่เบาไปแล้วทิ้งสปอยเลอร์ไปแล้ว <laughs> เอ้ยเอ้ยเบรกเบรก เอาทุกโค้ง ไปครับไปครับ ไปครับ เหยียบมิดไปเลย เหยียบมิดไปเลย ขอแซงหน่อยขอแซงหน่อย เรียบร้อยเอ้ยเบรกเบรกเบรก ไปโอ้ขับยากมาก ขับยากสุดๆสนามนี้ โคตรลื่น <laughs> โอ้โหเบรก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  ไปไปไป เฮ้ย เกือบตกสะพาน ไปครับผมเหยียบมิดไปโอ้โหฝูงด้านหน้าแรงกันมากเลยอะตามไม่ค่อยทันเลย เบรกเบรกเบรกเฮ้ยลื่นลื่นลื่นชิบหาย โอเคได้อยู่ โอ้ด้านหลังก็ตามมาติดตูดนะจี้ตูดมาเลย โอ้ไม่ทันว่ะได้แค่ที่4นะฝูงด้านหน้าเข้าเส้นไปแล้ว เรียบร้อยผม เข้าเส้นไปที่4สนามนี้ขับยากจริง มาเจอถนนเปียก เดี๋ยวสนามต่อไปลองเล่นสนามแบบแนว street race กันบ้างดีกว่านะ ไปลองเป็นสนามนี้ดีกว่านะเดี๋ยวผม fast travel ไปเลยแล้วกันมาครับสนาม street race เราจะมาลุ้นกันว่าในสนามนี้ผมจะสอยรถชาวบ้านไปกี่คันนะ <laughs> สนาม street race จะมีรถชาวบ้านวิ่งอยู่บนถนนด้วยนะเราต้องหลบกันดีๆ ไปสนามนี้มีรถทุกประเภทเลยนะครับ ด้านข้างเราเป็น รถ muscle car นะรถคลาสสิกก็มีนะBM รถ ซิ่งทุกอย่างมีหมดนะสนามนี้แต่แป๊บเดียวเราขึ้นมาที่3แล้ววะงงเหมือนกัน โอเคไปครับเบรกเบรก ด้านหน้าเป็น Lamborghini Huracan สีดำนะ เบรกเบรกเบรกโอ้โห เบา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  โอเค โอเคเบรกนิดนึงเบรกนิดนึงเบรกนิดนึง ออกจากโค้งสู้ Huracan ไม่ได้นะมาขับ4ออกได้เร็วกว่าเรา โอเคเรียบร้อยแซงขึ้นมาอยู่ที่1เบาเบรกเบรกเบรก ชนไป ไปครับ เอาว่ะสนามนี้ขึ้นมาอยู่ที่1แบบง่ายๆเลยว่ะชิวๆ สบายๆมาก แต่ด้านหลังก็ตามเรามาติดตูดเหมือนกันนะประมาทไม่ได้เผลอแป๊บเดียวมันแซงเราแน่ ไปครับ เอ้ยเบรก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  ไปครับอย่ามิดไป ตรงนี้ทางตรงครับ ใส่สุดไปเลย โว้เหินไปหนึ่งที โค้งนิดนึง โค้งนิดนึงตรงนี้โค้งโค้งเบรกหน่อยโอเค โว้รถชาวบ้านเรียบร้อยครับผม เอาว่ะชิวๆสนามนี้สบายๆ ที่หนึ่งได้อยู่สำหรับสนามนี้ โอ้โหโคตรแรง โอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับสนามแบบ street race นะก็ถือว่า เอาที่หนึ่งมาได้อยู่คันนี้นะ เดี๋ยวต่อไปไปลองสนามนี้แล้วกันนะ เดี๋ยว fast travel ไป มาสนามนี้ เริ่มแข่งกันเลย กลับมาแข่งกับฝูง hypercar เหมือนเดิมนะสนามนี้เป็นสนามแบบรถ racing ทั่วไป รถส่วนใหญ่จะเป็นรถประเภทเดียวกับเรานะเป็น hypercar เหมือนกัน ไปครับ เบรกเบรกเบรก เบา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 โอ้โค้งโค้ง ทิมทุกโค้งอะบอกเลย ปกติเต็มเลยสนามนี้ เบา โอเคค่อยๆเหยียบแซงขึ้นไป ต้องใจเย็นโค้งเยอะมากโค้งเยอะจัด โอเค โอ้จะตามฝูงด้านหน้าทันไหม เหยียบมิดไป เบรกนิดนึง โอเค เบรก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  จิ้มตูดไปหนึ่งที โอ้ยเรียบร้อยฮะสปอยเลอร์ไปอีกแล้ว แซงขึ้นมาอยู่ที่4ตอนนี้3คันด้านหน้ายังไง ด้านหน้าเราเป็น Rimac Nevera นะครับรถไฟฟ้า แซงได้หรือเปล่าเรียบร้อยแซงไปแล้ว คันเหลืองคันนี้เป็น Porsche 918แซงได้ไหมแซงได้ไหมโอ้ยกำแพง แซงได้อยู่ ด้านหน้าเป็น Lamborghini Aventador ตามไปครับ โอ้โหทันไหมเนี่ยทำไม Lambo แรงจัง โคตรโหดโคตรซิ่งดูดิไปนู่นแล้ว ยังเดือด เบรกเบรก นี่ใช้วิธีนี้เลยไปแล้วครับ ใช้วิธีปาดแฟลต ปาดมันอัดกำแพงไปเลย นะ เราขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งแบบ แบบสกปรกนิดนึง <laughs> แต่เราก็ชนะเนี่ยครับผมเรียบร้อย ไม่สนวิธีการเนี้ยเน้นได้ที่หนึ่งไปก่อน โอเคเรียบร้อยไปสำหรับสนามนี้ จบไปแล้วสำหรับการแข่งเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปผมไปลอง test top speed ดีกว่านะจริงๆแล้วคันนี้เนี่ยผมไม่ได้แต่งมาไว้แข่งในสนามนะจริงๆผมอยากจะแต่งมาไว้ขับเล่นแล้วก็ไว้วิ่ง top speed เนาะ ถ้าผมจะแต่งไว้แข่งในสนามจริงๆเนี่ยผมจะแต่งเป็นขับ4มากกว่านะสำหรับคันนี้เพราะว่า ดูทรงแล้วเนี่ยมันเข้าโค้งค่อนข้างไม่โอเคเท่าไหร่ มันควบคุมได้ค่อนข้างยากนะถ้าจะขับง่ายๆหน่อยเวลาแข่งในสนามแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นขับ4ดีกว่าคันนี้ มาเดี๋ยวเรามา test top speed กันดีกว่า ถนนเส้นนี้นะไฮเวย์เส้นดีเส้นเดิมเดี๋ยวเราจอดออกกันตรงนี้นะครับก่อนออกเหมือนเดิมครับผมเราจะเบิ้ลฟังเสียงเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะ โอ้ เสียง V8 Twin Turbo ฮะ โอ้สีโคตรสวยอะผมชอบสีนี้มากเลยอะ ผมว่าลายสีขาวบนตัวรถไม่เป็นปัญหาเลยอะพอใส่สีนี้แล้วก็คู่กับล้อสีเงินๆหน่อยดูโอเคเลย ถึงจะเอาลายสีขาวออกไม่ได้แล้วก็พยายามแต่งสีมันดูเข้ากันนะ โอเคมา เริ่มออกตัวกันดีกว่า ใน3โอ้ยกดผิดกดผิดเดี๋ยวต้องใช้ launch control 3 2 1 ไป ไปครับอัตราเร่งช่วงต้นอาจจะช้านิดนึง แต่พอเริ่มได้ที่แล้วเนี่ยความเร็วพุ่งขึ้นแบบโคตรเร็ว โอ้มาแล้วมาแล้วความเร็ว โอ้โห มาแล้ว400แล้วครับโอ้โห ผมบอกเลยคันนี้แรงปลายโคตรดี โคตรแรง440ไปแล้ว ยังไง441นะ เกณฑ์สูงสุดคือ441ความเร็วเริ่มนิ่งๆอยู่ประมาณนี้นะ440 441เดี๋ยวขอขับตรงไปเรื่อยๆนะจะเจอทางลงเนิน อาจจะได้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะตอนนี้เห็นสูงสุดอยู่ที่443ไปครับตรงไปเรื่อยๆชิวๆ ผมบอกเลยว่าโคตรแรง อย่าลืมว่าเราแทบไม่ได้แต่งเครื่องอะไรเลยนะเพราะว่าเครื่องมันไม่มีอะไรให้แต่งเท่าไหร่ อันนี้คือเดิมๆเลยนะตัวเครื่องเดิมแบบเดิมจริงๆ ทางลงเนินครับผม446 447เห็นสูงสุดคือ447กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับคันนี้ โอ้โหพอแล้วเบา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  โคตรโหดสำหรับความเร็ว top speed คันนี้ ผมบอกเลยใครที่อยากได้รถที่ top speed ดีๆเนี่ยคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ไปสำหรับวิ่งในสนามเนี่ยคันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อาจจะเหมาะแหละถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นขับ4นะครับให้มันอัตราเร่งช่วงต้นดีแล้วก็เกาะถนนดีๆหน่อย ก็จะเหมาะเลยสำหรับคันนี้นะถ้าใครอยากจะไปเล่นในสนามเนาะแต่ส่วนตัวเอามาขับเล่นดีกว่า เฟี้ยวกว่าสำหรับคันนี้นะครับผม โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยถูกใจผมมากๆโดยเฉพาะเรื่องของตัวสีรถเนี่ยคือตอนแรกก็แต่งๆไปงั้นแหละไม่ได้คิดว่าออกมาแล้วมันจะสวยขนาดนี้นะสำหรับตัวสีออกมาแล้วแบบโคตรสวยเลยชอบมากสีนี้ ชอบโอเคเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นรถอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า